ไหนล่ะที่เที่ยวสวยๆที่เธอจะพาพวกเราไป
ได้เลยได้เลย เดี๋ยวเราไปขึ้นเขากันก่อนนะ แล้วค่อยกลับบ้านเปลี่ยนชุดแล้วค่อยไปหาถ่ายรูปถ่ายอะไรเพิ่มเติม
โอเค
โอเค ไปกัน
ข้างบนเนี่ยสวยมากเลยเดี๋ยวเราไป
ภูเขางาม ถ้ำวิจิตร วิถีชีวิตไทยทรงดำ คุณค่าล้ำ โบสถ์ไม้สัก หัตถกรรมหลัก ไม้ตาลกลึง ประสานซึ้ง เสียงแคนวง
เพื่อนเราหิวแล้วอะที่นี่มีอะไรอร่อยๆกินไหม
นั่นน่ะสิ ไปขึ้นห้างมานะเหนื่อยเหนื่อย
ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารนะ พวกเราสามคนนะเตรียมวัตถุดิบไว้แล้ว เป็นอาหารของชาวไทยทรงดำ รับรองเลยว่าเด็ดแน่นอน
ใช่ใช่ใช่ต้องแกงหน่อส้มของชาวไทยทรงดำเลย
งั้นเดี๋ยวแตงโมกับพีทไปรอเราเฟิร์สพีมบนบ้านนะ เดี๋ยวพวกเราจะไปทำแกงหน่อส้มมาให้กิน
ไว้ใจมือเรา
ไหของเฮือนเฮาประกอบด้วยห้าไหหนึ่งไหหนอส้มสองไหเกลือสามไหปลาและสี่ไหมะขามเปียะ และห้าไหมะเอือด วัตถุดิบของเฮาหนึ่งหน่อไม้ดองสองมะเอือดแห้งสามหอมแดงสี่กะปิห้าปลาและหกเกลือ และเจ็ดน้ำเคย
โดยวิธีของชาวไทยทรงดำมักจะรับประทานกับข้าวเหนียว งั้นเราต้องมานึ่งข้าวเหนียวก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ
ใช่ค่ะ เราไปนึ่งข้าวเหนียวกันเลย
ไปเลย
ก่อนอื่นหาจะนำข้าวเหนียวไปแจ่น้ำไว้กืนหนึ่งแล้วเอามาซาวเฮาสะอาด จากนั้นนำข้าวเหนียวไปเซาหวด แล้วนึ่งจนข้าวเหนียวสุก ก่อนแกงเฮาก็มาตำเจืองแกงกันก่อน หนึ่ง. เปาะหอมแดง สอง. นำมะเอือดแห้งที่แจ่น้ำไว้ จากนั้นเซาเกลือ แล้วก็ตำเฮาละเอียด จากนั้นเซาหอมแดงแล้วก็ตำเฮาละเอียดคือกัน พอจุอย่างละเอียดแล้วจึงเซากะปิ จากนั้นก้นส่วนผสมจุอย่างเฮาเป็นเนื้อเดียวกัน พอเอ็ดเจียงแกงเสร็จแล้วจึงมาหั่นไก่สด หั่นเห่าเป็นจินพอดีกำก้อนแกงเฮาจะทำการก่อเตาไฟ เอาน้ำกินเสาหม้อแล้วนำไปตั้งไฟจนน้ำเดือด จากนั้นนำหนอส้มเสาหม้อ อันนี้เฮาจะต้มจนหนอส้มจืด หรือบ่มีรสชาติขม จากนั้นเสาเจียงแกงที่เฮาตำไว้รอเฮาน้ำเดือด จึงเสาปลาและเพื่อเติมความนัว พอน้ำเดือดจึงเสาไก่ แล้วก็ห้ามก้นจนกว่าไก่จะสุก จะได้บ่มีกลิ่นคาวต่อไก่ พอแกงสุกแล้วก็จิ้มรสเอาหอแจ๊บเฮาจะตักนำไปวางไว้อันปั้นเข่าแล้วก็เอิ่นเพื่อนๆมากินน้ำกันได้เลย
พีทโม ทำเสร็จแล้วเอามากินกันแล้ว
เอาไปด้วยกันแล้ว
โหน่ากินมาก
นี่ไงแตงโมแกงหน่อส้มที่พวกเราไปทำกันมาเมื่อกี้
โอ้โหน่ากิน
ชิมดูเลยเพื่อนลองชิมดู
ขอบคุณนะ เราอยากกินมานานมากแล้วเนี่ยเราเพิ่งได้กิน เอาชิมเลยนะ
มา พี่ลองชิมดู แกงหน่อส้มคือแกงพื้นบ้านของชาวไทยทรงดำเลยนะ เป็นไงเป็นไงบ้าง
อร่อยมาก เราคิดถึงรสชาตินี้มากเลย
ถ้าอร่อยก็กินเลยเยอะเลยนะตามสบาย
มาเรามากินกันเลย
ตามสบายเลยเพื่อน
เพื่อนวันนี้มันก็เย็นมากแล้วงั้นเราขอกลับบ้านก่อนนะ
ได้เพื่อน
เฮ้ยโมพีชเดี๋ยวก่อนสิ
อ๋อใช่นี่แกงหน่อส้มพวกเราทำเผื่อที่บ้านของพวกแกด้วย
นะ
เอาลองไปให้ตากับยายชิมดูนะ แกงหน่อส้มอ่ะเด็ดอย่างนี้เลยใช่ไหม
อร่อยมาก
รอบหน้าเดี๋ยวมาใหม่นะ
ใช่
ไว้เจอกัน
บ๊ายบายรอบหน้ามาหาใหม่ขอบคุณนะสำหรับแกงหน่อส้ม
เดินทางปลอดภัยนะเพื่อน
บ๊ายบาย
เพื่อน
ตากับยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกสวัสดีลูกโอ้ยเอาอะไรมาฝาก
หนูไปเที่ยวบ้านเพื่อนที่ Khaoyoiwittaya School เพื่อนทำแกงหน่อส้มมาฝากตากับยายด้วยค่ะ ตากับยายลองชิมให้หนูหน่อยนะหนูลองชิมกับเพื่อนมาแล้วอร่อยมากเลยค่ะ ตากับยายลองชิมดูนะคะ
สีน่าจะเผ็ดนะเนี่ย
เป็นไง
อืม อร่อยโอ้รสชาติดีลูก
อร่อยใช่ไหมคะ
แล้ว เออวันหลังนะ สอนยายหน่อย นะ
ได้เลย
เออยายอยากทำเป็นมั่งอู้อร่อยมาก
ค่ะ เดี๋ยววันหลังหนูให้เพื่อนมาสอนทำนะคะ
อืม
ตากับยาย
อืม
ก็ไม่ให้
เอาชิมชิมโอ้อร่อย อร่อย